เริ่ม
ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา โดยมีดร.รุ่งเรือง จอมศรี เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา อำเภอจะนะมีทั้งหมด 14 ตำบล โดยศูนย์กศน.อำเภอจะนะได้แบ่งพื้นที่ความรับผิดชอบออกเป็น 4 โซน ตามลักษณะทางกายภาพของแต่ละพื้นที่ได้แก่ โซนสองธารา โซนเมืองเล โซนนบค และโซนชายแดน ศูนย์กศน.อำเภอจะนะมีการจัดการเรียนการสอนให้กับนักศึกษาคนพิการ โดยมีครูผู้รับผิดชอบทั้งหมด 9 คน 1. นางสาวนภศร จอมศรี รับผิดชอบตำบลนาทับ 2. นางสาวยามิละ สาเมง รับผิดชอบตำบลบ้านนา 3. นายรอมฎอน หมัดอาดัม รับผิดชอบตำบลตลิ่งชัน 4. ว่าที่ร้อยตรีหญิงอามินะ ยูโซะ รับผิดชอบตำบลสะกอม 5. ว่าที่ร้อยตรีหญิงศิวพร ทองชนะ รับผิดชอบตำบลนาว่า 6. นางมุริฟะ หมาดวัง รับผิดชอบตำบลแค 7. นายนรินทร์ ราชชำรอง รับผิดชอบตำบลคู 8. นางสาวลักษณ์ ชูฤทธิ์ รับผิดชอบตำบลท่าหมอไทร และ 9. นางนารี ถั่วดี รับผิดชอบตำบลขุนตัดหวาย ปัจจุบันศูนย์กศน.อำเภอจะนะรับผิดชอบดูแลนักศึกษาคนพิการจำนวน 135 คน โดยแยกประเภทตามความพิการออกเป็น 9 ประเภท 1. บกพร่องทางการมองเห็นจำนวน 6 คน 2. บกพร่องทางการได้ยินจำนวน 12 คน 3. บกพร่องทางสติปัญญาจำนวน 41 คน 4. บกพร่องทางด้านร่างกายจำนวน 35 คน 5. บกพร่องทางการเรียนรู้จำนวน 21 คน 6. บกพร่องทางด้านภาษาและการพูดจำนวน 1 คน 7. บกพร่องทางด้านพฤติกรรมและอารมณ์จำนวน 7 คน 8. บุคคลออทิสติกไม่มีนักศึกษาคนพิการ และ 9. บุคคลพิการซ้ำซ้อนจำนวน 12 คน ครูผู้สอนคนพิการมุ่งจัดการศึกษาให้กับคนพิการตามความต้องการและความเหมาะสมของผู้เรียน ซึ่งแบ่งเป็น 5 ด้าน คือ 1. การจัดการเรียนรู้การศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับประถม ม.ต้น และม.ปลาย
นี่ตัวอะไร มีสิทธิ์ในการอะไร
คือ มีสิทธิ์ในการเลือกตั้ง
มีสิทธิ์ในการเลือกตั้งแล้วก็อะไรอีก
หาเสียงที่ได้มากกว่า
แล้วก็ อาชีพหลักการประกอบอาชีพนี้อิสระได้ไหม
อาชีพอะไรนะ
ระบบประชาธิปไตยเนี่ยเราจะมีสิทธิ์
5 นิ้ว แล้วอันนี้ครูอันนี้เมื่อกี้มีเลข5แล้วนะฝั่งไหนมีเลข5แล้ว แล้วก็
6 7 8 9
ครูเอานิ้วลงกี่นิ้ว
9 นิ้ว เอ้ยไม่10 นิ้ว <laughs> ไม่ถูก
ฝ่ามือหนึ่งมีกี่นิ้ว
5 นิ้ว
5
แล้วมันจะเก้านิ้วได้ยังไงอ่ะ
ครูเอาลงกี่นิ้ว
อืม
6 นิ้ว
อ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
เอานี่นับนี่ครูเอาลงกี่นิ้วนี้
2. การจัดการเรียนรู้ด้านทักษะชีวิต เช่น การดูแลสุขอนามัยและที่อยู่อาศัย 3. การจัดการเรียนรู้ด้านทักษะอาชีพ เช่น การทำขนมโดนัทจิ๋ว การทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน และการทำขนมจีบ 4. การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมชุมชน เช่น เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา ระดับอำเภอ และระดับตำบล การรณรงค์เลือกตั้งให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิเลือกตั้ง และ 5. กระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยศูนย์กศน.อำเภอจะนะมีโครงการต่างๆที่จะสนับสนุนให้คนพิการใช้ชีวิตอย่างพอเพียง และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่นักศึกษาคนพิการเข้าร่วม เช่น กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ กิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์ เข้าร่วมมหกรรมวิชาการโอนี่เอ็กซ์โป 2020 และเข้าร่วมแสดงผลงานในการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ในปีการศึกษา 2563 ที่ผ่านมา กศน.อำเภอจะนะได้รับการตรวจเยี่ยมบ้านนักศึกษาคนพิการ และนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครูผู้สอนคนพิการ และอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของกศน.อำเภอจะนะ และครูผู้สอนคนพิการ คือ นายบรรจง หมีชุม นักศึกษาคนพิการ กศน.อำเภอจะนะ ได้รับรางวัลชนะเลิศ ในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภทสิ่งประดิษฐ์ ระดับพื้นที่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษายะลา และได้รับรางวัลชมเชยในระดับประเทศ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ในปีงบประมาณ 2563 ที่ผ่านมา